ก็สวัสดียามเช้านะทุกคนเช้านี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งครับที่ผมจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่จันทบุรีนะครับ จุดกางเต็นท์ที่เราจะไปในวันนี้นะครับ ผมก็เคยติดต่อขอไปครั้งหนึ่งนะ ผมทักไปแล้วรู้สึกว่าเขาจะปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่นั่นนะครับ มาปีหกหกนะครับ ปีนี้ ขอปรับปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปกางเต็นท์ที่นั่นกันแล้วไปชมบรรยากาศชมวิวแถวนั้นนะครับ ว่าช่วงนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เช้านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปชมวิวชมบรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าก่อนนะครับ
เหลือประมาณสิบหกกิโลนะครับ ซึ่ง จี พี เอส ให้ผมเลี้ยว เข้าไปข้างใน แล้วทีนี้ผมแบบ มาจอดในนี้ก่อน ดูเช็คเส้นทางก่อนนะครับ เหลืออีกแค่สิบหกกิโลเนาะ โอเคเหลือประมาณสิบหกกิโลละ เราก็จะถึงเขาแหลมหญ้าแล้ว ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ไปถึงก็น่าจะประมาณ สิบโมง เราเลี้ยวข้างหน้านี้ครับ อีกห้าร้อยเมตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็เข้าขวากัน คนเยอะมากเมื่อกี้ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นทะเล ช่วงนี้ผมบอกเลยน้ำโคตรใส ในกล้องนี้ผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นหาดแม่ลำพึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ น้ำใสมากอ่ะ ไปที่เขาแหลมหญ้ากัน ไปชมทะเลแถวนั้นแล้วกันนะครับประมาณบ่ายโมงเนาะ เราค่อยเดินทาง ไปที่จันทบุรีเนาะ นี่เราก็จะขึ้นเขาแล้วนะครับ นี่เลี้ยวตรงนี้ อุทยานแห่งชาติ อ๋อ เป็นอุทยานแล้ว เขาแหลมหญ้า ครับตอนนี้เราเข้ามาในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าแล้วครับ เข้าเข้าอุทยานนะครับสี่สิบบาทแล้วค่าจอดรถ ยี่สิบบาท เราก็มาถึงจุดเมื่อกี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฉีกตั๋วของเรานะครับเพราะ เพราะเราได้ทำการเข้ามาแล้วนะครับ จอดรถอยู่ทางนี้ จอดทางนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็การดึงลง ไปชม ทะเลข้างล่างกันนะฮะ ซึ่งสภาพทางก็ประมาณนี้ ก็จะมีแบบความ โค้งชันหน่อยนะถ้าคนที่มากางเต็นท์อ่ะน่าจะเอารถลงมาข้างล่างนี้ได้นะ แต่เราคือแบบไม่มากางเต็นท์ไงเราแค่แบบ มาชมวิวอะไรประมาณนี้นะครับที่นี่อ่ะมีลิงด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมาก็มากางเต็นท์หรือว่าอะไรเนี่ย ก็ระมัดระวังเรื่องของ ลิงด้วยนะครับ เดินมาสักพักก็จะมาถึงตรงนี้เนาะ ตรงที่เราเขียนว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้านะ ซึ่งก็จะมีทางลงไปข้างล่างด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างเนี่ย คืออะไรน่าจะไป ชมชายหาดแหละข้างล่างน่าจะไปชมชายหาดนะซึ่งผมคิดว่าผมจะเดินลงไปข้างล่างก่อนเพื่อไปชมหาดข้างล่างก่อนเพราะว่า ผมไม่ได้เที่ยวทะเลมาแบบ เอ่อเกือบทั้งปี ให้ดูความใสของน้ำ นะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่ทางเดินนะ ทางเดินที่แบบ ชมธรรมชาตินะครับผมคาดว่า เราน่าจะเดินวนไปโผล่ตรงเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเออเราขึ้นไปตรงนั้นนะครับ ซึ่งผมว่าก็น่าจะใช่ละ ตอนนี้ครับเราก็เดินมาน่าจะครึ่งทางแหละตรงนี้ผมจะบอกว่าวิวดีมากเลยเราก็ลมพัดตลอดเวลาด้วย
นี่นะครับตอนนี้ผมก็ลงจาก เขาแหลมหญ้านะ กำลังจะเดินทางไปที่จุดกางเต็นท์ของเราครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงนะครับจากนี้ไปที่จุดกางเต็นท์ที่จันทบุรีนะครับหนึ่งร้อยกิโลนะไปถึงแล้วก็น่าจะบ่ายสามพอดีนะบ่ายสองบ่ายสามนะครับเดี๋ยวขวาผมว่าน่าจะ น่าจะไปโผล่ที่ถนนหมายเลขสามนะ
เขาส่ง จี พี เอส มาให้ผมนะ ขอตรงมาให้สุด เข้าไปในซอยนี้ครับ ให้สุดตามหมุด จี พี เอส เนาะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยก็จะไปขึ้นที่จุดกางเต็นท์นะครับนี่ไง Sunkashine โอเคเรามาถูกทางแล้วแหละมีป้ายบอกนะฮะ Sunkashine แล้ววันเดือนหก ถ้ามานี่ก็น่าจะมีทุเรียนกินแหละจันทบุรีนะครับ เขาถมดินให้เลยตรงนี้ โอ้เสียวเนี่ย ผมดูจากทางแล้วไม่ไม่วนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไป ซอยนู้นไปแล้วกัน เหมือนของเราลานสามจะเข้าซอยนี้ไปนะ ต้องทำใจก่อนนะ ก่อนจะลง บอกเลยว่าหินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องขับด้วยความระมัดระวังเดี๋ยวดูก่อน ดูวิวของเรานะครับ โอ้พิญญา
เดี๋ยววันนี้เราเดินทางกลับแล้ว นี่คือรถที่มากางเต็นท์นะ เดี๋ยวเรา พาไปคืนก่อน
ก่อนกลับนะครับ ผมก็นำไฟมาคืนเจ้าของก่อนครับ เมื่อวานน่ะพี่เขาใจดีมากให้ผมยืม เพราะผมไม่มีไฟส่องสว่างนะ
ดูหมอกฝั่งนู้นนะ เป็นไอหมอกนะครับ แล้วก็ลมเย็นมาก เย็นทั้งคืนเลย คือแบบไม่ได้แบบเย็นมาก แล้วก็ไม่ได้แบบร้อนนะครับ คือแบบกำลังดีอะ แต่ขาขึ้นก็ระวังหน่อยนะครับ มันจะเป็นแบบ หินอะ ขาขึ้นแล้วก็ลงที่ลง ที่จอดรถลงไปกางเต็นท์พวกเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าเป็นหินลอยนะครับ ก็ถ้าขับเข้าไปก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สภาพทางก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทางแบบไปสวนไปไล่ไปสวนอะ <laughs> บอกต้องบอก